อืม อาร์คตะแกรงครับ ซีรีส์สอง อืม
อาร์คหลายบ่ได้แจ็คมันแข็ง
อันเว้นอันเตี่ย
คือมันเฮ็ดให้ถ้าสมมุติเราอาร์คทุกจุดอะ มันเฮ็ดให้มัน มันบ่ยืดหยุ่นแหมมันเหล็กเหล็กมันด้าน
อ๋อ
เราเลยต้องอาร์คข้ามข้าม สมัยแต่กี้กี้นี่แฮ่งแฮ่งบ่ค่อยอาร์คเลย อาร์คเป็น
ตำแหน่งตำแหน่งห่างๆ
ห่างๆ แม่น อันนี้พอแบบ เวลาหางเทื่อส่งไปชุบ มันอาจสิจับแรงอิหยังมันสิเลื่อน อยู่จั่งซี้ล่ะนี่
อืม
ทีนี้เราก็มาอาร์คตรงนี้ ประมาณว่า อืม อันนี้มันก็อยู่แล้ว
แน่นอนว่ะ <laughs>